นี้คือตัดเสื้อตัดผ้าแล้ว เยอะซับ เพื่อได้สีขาวกับไม่ได้สีแดงเอาสีขาวมาสีแดงมาแก้บย้อมเหลืองได้กับสีเหลืองมาแก้บเพราะว่าเพื่อความสวยงาม อันนี้นะเฮ้าประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาตั้มหลังที่เป็นผ้าเป็นแพร่ค่ะอันนี้เราเป็นซื้อแล้วค่ะ
บ้านนี้ หลังจากเอาผ้าแคบธรรมดาแล้วนะสีแดงสีเขียวสีขาว เนาะมาแทบมันนี่ย่ามเลอะยังได้ผ้าคิดมาแทบ
อันนี้นะคนผู้ไทยแต่เก้านะมันมันแตะเสือคอเสือเผลือเนาะมาอพยพมาอยู่ทางเฮานะกันเลยไม่ได้เวลาเอ็ดกระดอพ่อได้อยู่เย็นเป็นสุขได้ไหนได้หน้าได้ มองปูเขาปูผลือกินแล้วเลยได้เวลาเลยเพิ่นสางอยู่แล้ว ค่ะเพิ่นกะเอ็ดเอ็ดผ้าไล่ส่งค่ะ เพิ่นผู้เราเพิ่นว่าใกล้แม่ย่องย่อย่อหนึ่งติดสองใกล้แม่ย่องย่อสองติดห้าเพิ่นกลายเป็นผ้าลายเป็นเป็นเป็นลายผ้าเป็น
เป็นเป็นไล่ผ้าเป็นสูตร เป็นสูตรมั่นขอไล่คิดนี่เนาะ
สูตรเป็นเป็นค่ะ ไล่คิดกับคิด
ไล่คิด
กันผ้าไล่คิดแต่แกเอ็ดสองเห่าธรรมดาเด้อพี่น้อง สองเห่าธรรมดาไม่ได้สามเห่าสี่เห่า เห่านะภาษาไทยว่าตะกอแต่ภาษาพุทธไทยว่าเห่า
เป็นไม้ยกขึ้นยกลงนี่บ่ะ อันนี้บอก
การ
คุณยาย
เป็นเห่านะแล้วมันหันเกลียวนะหันเกลียวนะคะเอามันหันขึ้นหันลงค่ะ
เป็นเห่าฮะละ
ค่ะเป็นเห่า
ค่ะคุณยายค่ะยายถามอยู่ค่ะว่าอันเอามาตั้มผ้าผ้าห่าวแล้วเลยเอาไปตัดสุดตัดอันเซอร์ตัดทรงหูหูดตัดเซอร์เฮินลูกหลานนุ้งแล้วย้อมข้ามย้อมผลแล้วเฮายังได้ผ้าผลืออีกอยู่บ่ที่ที่เฮาเอามาดัดแปลงจากผ้าห่าวของเฮานี่ค่ะ
เขาเรียกว่าเห่า ค่ะ ผ้าห่าวก็ไปตัดเสื้อแล้วก็ตัด
อ่า
ผ้าห่าวก็ทุกอย่างเลยละค่ะ
ค่ะโชว์นี่ค่ะ
คือเขาก็ย้อมหม้อย้อมมันย้อมมีค่ะ
อันนี้เด้อค่ะ พ่อเป็นผ้าห่าวแล้วเอาไปตัดเซอร์เนาะค่ะบ้านเฮาฮ้องว่าเซอร์
ตัดเสื้อแล้ว
เซอร์กุเฮง
เสื้อผู้หญิง
ค่ะเซอร์กุเฮงแต่ว่าตรงนี้ก็คือเอาผ้าห่าวไปตัดแล้วย้อมแล้วเนาะค่ะ
แต่แต่เก้านะแต่เก้านะมันไม่ได้มาติ้ง มันไม่ได้มาติ้งกับเอฟผ้าผู้เอา
ค่ะ ค่ะ
มาติ้งคือกระดุม
สำหรับเซอร์ของคนผู้ไทย
แต่ไม่ได้มาติ้ง
ที่เอาไปตัดฮ้องว่าเซอร์กุยเฮงแต่ว่าตะเก้ามันไม่ได้มาติ้งหมายความว่าไม่มีกระดุมนะคะมาติ้งแปลว่ากระดุมสมัยตะเก้ามันไม่ท่านได้กระดุม
อันนี้คือกระดุมคือมาติ้ง
อันนี้คือกระดุมภาษาผู้ไทยฮ้องว่ามาติ้ง
มาติ้ง
นะคะ คันเท่าไม่ได้มาติ้งเพิ่นจะเอา
เอามาผู้เอา
เอ็ดสาย
เอสาย
ค่ะเอ็ดสายพูดด้วยค่ะ
เอสายผู้ เออบางคนกับปั้นปั้นไฟเลยเอามาเอสายก็ได้ค่ะไม่ได้ยิบผ้าก็ได้อยู่เด้ออันนี้นะ